แล้วก็ฝนตกลงไปจ้า
เด็กเล่นน้ำฝนนี่ โอ้โห เอา เอา ดูนะครับ น้องบีกับน้องบิ๊ก ปั่นจักรยานกลางฝนเลยนะครับ โอ้ยตอนนี้ตกหนักมาก เปียกหมดแล้วบี น้องบีครับ ตกหนักแล้ว มาเร็ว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  ครับ อ้าว ไปแล้ว ฝนตกก็ไม่หยุด อ้าว น้องก็อีกคนนึง ฮะ
จักรยานเปียก
เปียกก็เข้าบ้านดีลูก
เปียก
เข้าบ้านดีกว่า อ้าว ไปแล้วครับ ฝนตกก็ไม่หยุด อ้าว น้องบี ฝนตกก็ไม่หยุดเหรอลูก ฝนตกก็ไม่หยุดเหรอ อ่า น้องบิ๊กก็
คนเรียก
น้องบิ๊กก็ไม่หยุดนะครับ
ทุกคนเรียกครับพ่อ
ฮะ มาสิ เข้าบ้าน เข้าบ้าน
แล้วมีเราไม่หยุดจนกว่าฝนจะหยุดตกอ่ะ
อ้าว ตรงนั้นมันก็จะหนาวสั่น แล้วก็จะ แล้วก็จะไม่สบาย
ไม่ไม่ใช่ฝนไม่ทำให้ป่วยซะหน่อย
อ้าว ทำไมล่ะ ไหน ไหนบอกเพื่อนนี่ฝนไม่ทำให้ป่วยเหรอ
ฝนไม่ได้ทำให้ป่วยครับแต่ว่าพออาบพอเราเล่นฝนเสร็จเราก็ต้องไปอาบน้ำ สระผม
<laughs> จริงหรือเปล่า
ถูสบู่จริง
จริงหรือเปล่าครับ
จริงครับ
เดี๋ยวจะรอดูว่าคืนนี้จะป่วยหรือเปล่า
ไม่ป่วย
<laughs> จะรอ
ไม่ป่วยจริงๆผมขอขอขอ
จะรอดูว่าคืนนี้จะป่วยหรือเปล่าบิ๊ก อ้าว น้องบี น้องบิ๊กบอกฝนไม่ทำให้ป่วย รีบไปอาบน้ำสระผมกันก่อน
เฮ้ยยัง รอก่อนสิ เดี๋ยว รอก่อนสิพ่อ ไปก่อนไปว่าเดี๋ยวน้องก็ล้างตัวก่อน
เขาบอกฝนไม่ทำให้ป่วย ไปแล้ว ฝนไม่ได้ทำให้ป่วย <laughs>